มาแล้ว อืม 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 มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่กันตรงไหนวะ อยู่กันตรงไหนวะ ไม่เห็นเลยวะถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ช่วยเม้นด้วยนะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว เค พี เค ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติม เราอยู่กับทีมงานทั้งสามคนของเราเอง เย่เย่ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox ใน map ใน map อะไรแล้ววะ map map Block Tropical โอเค ตอนนี้ทีมวันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบ เอ้ย ไม่สิ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรทีมงาน อ๋อ ทีมงานบอกจะมาเล่นซ่อนแอบ โอเค นั้นเราจะตามคุณเอ็กไป ตอนนี้คุณเอ็กจะพาไปที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านของคุณริต้านะครับ แล้วก็มีน้องเอ้ยเพื่อนของริต้า เป็นบ้านของคุณยิ้มนะครับ เป็นเพื่อนของริต้านะครับ โอเค นี่ไงครับ บ้านเรามาถึงแล้ว เราจะเข้าไปเลยนะครับ โอเค เราจะพาเดินทัวร์บ้านก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นประตูทางออก มีตู้เย็น ตรงนี้เป็นโซนห้องครัว อันนี้คือ living room คือห้องห้องนั่งเล่น ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ตรงนี้อะไรเนี่ย ห้องนอน ห้องนอน ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน โอเคครับ เอิมเราจะเอายังไงดีครับ ทุกคน โอเคนะครับ เป็นนะครับ จะแอบยังไงเนี่ย มันไม่มีที่แอบไหนมิดเลยเนี่ย ครับ โอเคครับ โคตรเนียนเลยครับ ทุกคนตรงนี้เนี่ย เอิมทุกคนมันเห็นนอกบ้านอะ เอาสลิปออกโอเคทุกคน ตอนนี้เขานับถึงแปดแล้วนะครับ สิบแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค เราจะแอบตรงนี้ทุกคน โอเคทุกคน ทุกคนทุกคน อ้าว โอ้ผมโดนเจออะทุกคน ผมเดินโดนเจออะ โอเคเดี๋ยวออกไปนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเข้าไปแล้วนะโอเคเราจะเข้าไปแล้วอืมเข้ามาแล้ว อืม อืม อืมมันอยู่ตรงไหนวะ อยู่กันตรงไหนวะ อยู่กันตรงไหนวะไม่เห็นเลยวะถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ช่วยเม้นด้วยนะ ถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ช่วยเม้นด้วยนะโป้งนิดโป้งยิ้ม โป้งไอเอ็ก เห็นเองเป็นคนแรกนั่นแหละแค่ไม่อยากใจนั่นเอง โอเคไอริสเป็นไป
อย่านะกดสิเฮ้ย
เอ่ม
กำลังเข้าบ้าน ตอน เอ้ยมีคนอุ้ม มีคนลักเข้าบ้าน มีคนลักเข้าบ้านเตะมันออก
โอเคครับเราจะแอบตรงนี้ครับ โอเคตอนตอนนี้แอบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมแอบแล้วนะครับ เออ ทุกคน มีคนอุ้มผม แบ็คลิสต์มาเลย โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเคนะผมคิดว่าเราน่าจะไปหาเราน่าจะแอบด้านนอก เอาบ้านแบบมีเดียมเลย เฮ้ยจอย family เราหน่อย เองอยู่ตรงไหน เออ หลังไหน ไหนอ่ะ อ๋อ บ้านยิ้มเหรอ
ไอ้พวกนี่ ออกไป ก็กด เอาโอเวอร์เ
ผมมีที่แอบเนียนๆแล้วทุกคน
ไม่มีใครเห็นผมหรอก
เดี๋ยวผมเห็นคุณนะ ปีกคุณเนี่ย
ก็ไม่รู้อะไรจะผ่านไป
เออช่างเธอ เอาเลย เล่นเลย เล่นเลย บ้านแล้วบ้านเองอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไอริสรอก่อน ไอเอ็กเอาละเฮ้ย เร็ว เอ้ย รับ invite family เราหน่อย เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอริส invite to family รับ invite หน่อย สวย เหลือยิ้มคนเดียวแล้วที่ยังไม่ได้ invite ยิ้มมานี่
มาตัวเอลิ
หนอ เออริดเราเองออกทำไม เออ เอายิ้มอ่ะ เออช่างเถอะแอบเลย เราเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หาแล้วนะ อืม อยู่ไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนอะ
ไอ้พวกอยากเล่นแต่เด็ก
โป้งไอ้ดิสโป้งไอ้เอ็ก
ผมเลิกเรียกว่าเฮ้ยมันพวกมา
แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคทุกคน ไอริส เอ่อ ตอนนี้ริต้าเป็นนะ ผมยังหาที่แอบเนียนๆไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ไม่มาเล่น impostor กัน
ยังไงแก อ๋อ จะเล่นแบบนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนเข้าบ้านทุกคนเข้าบ้าน เอ้ยมาเล่นยิกแปะกันมาเล่นยิกแปะกันทุกคนเข้าบ้าน
ไม่สิเล่นด้านนอก
เออเออออกด้านนอกทุกคน เออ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 
ออกด้านนอกด้านนอกมันมีที่เล่น
อ่ะอ่ะ
ใครเป็นนะ
มาดูกันใครนับหนึ่งถึง มาเอาได้อยู่ไหน
เอ๊ะดิต้าเข้าบ้านไปแล้วอ๋อนี่ไง
มา มา หนึ่งหนึ่งสอง
สอง
สาม สาม
ดิดน้ำสามส
หนึ่งสองิสามสี่ห้า
โอเคอ๋อได้เลยได้เลยไปหนึ่งเอาใหม่ดิ
นับใหม่หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
สิบโอเคผมผมผมได้ยิกแปะคุณ
คุณเข้าไปในบ้านนับหนึ่งถึงห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใช้อะไรก็ได้ในการหนีนะ เราจะปากกั้วครับทุกคน
เฮ้ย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 ดิต้าขอแปะหน่อย
เราจะปากกั้ว กบแตะหน่อย <laughs> ก็ผ่านหน้าผมไปแล้วทุกคนช่วยด้วยช่วยผมด้วย ไปไอเอ็กไอไอเอ็กเป็นอีกครั้งเออทุกคนวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ยังไม่โดนตัวเลยนะ แปะเอ็กเป็นวิ่งวิ่ง อ่าทุกคน <laughs> หนีเร็วหนีเร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว ผมหนีก่อนแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง แปะดิด ตอนนี้ดิดเป็นนะครับทุกคนผมต้องรีบหนีแล้ว ถ้าไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมจะหนีไปตรงไหนดี ไม่มีใครมาแปะผมได้และไม่มีใครหาผมเจอแน่นอนครับทุกคน
ขึ้นไปได้บนดีกว่า แปะที่เป็นแปะแปะแปะ แปะ หนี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 
ไอ้เซิร์ฟเต็ม
เนาะเอาหลุดหน่อยดิ
ใช่ใช่หลุด ไปเล่น Free Fire กันไหม
เล่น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 
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อืมสำหรับคลิปหน้ารอกัน นะ อืม เดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้ โอเคไหม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ก่อนมายืนเปิดคลิปก่อน ยืนเปิดคลิปหน้าบ้าน ยืนเปิดคลิปหน้าบ้าน
ใช่ต้องแต่งตัวใหม่เลย แต่แป๊บเดียวเองไม่เป็นไร เออ
อ่า สวัสดี เอ่ม
แต่งตัวใหม่เอง